รักษาโรคมะเร็ง ซึ่งจากการทดลองในหนูพบว่าทำให้เซลล์มะเร็งในหนูมีขนาดเล็กลง ซึ่งตอนนี้ได้ถูกนำมาใช้ในโรงพยาบาลของประเทศเกาหลี Hemohim เป็นผลงานวิจัย จากสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูนิวเคลียร์ของประเทศเกาหลี ที่ได้ผลิตอาหารเสริม ด้วยเทคโนโลยีไบโอเทคโนโลยี ให้กับเจ้าหน้าที่ในสถาบันวิจัยรับประทาน ซึ่งการวิจัยนี้ใช้เวลานานถึง แปด ปี ใช้งบการวิจัยถึง สองพัน ล้านบาท พี เอช ดี สิบห้า ท่าน เจ้าหน้าที่ สามสิบ ท่าน เพื่อพัฒนาอาหารเสริมตัวนี้ให้กับคนในสถาบันรับประทาน เพื่อป้องกันอันตรายจากรังสี ปรมาณู และบัดนี้ทางสถาบันยินดีที่จะเผยแพร่ออกไปสู่ทั่วโลก ภายใต้ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า Hemohim ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ผ่านการทดสอบของ เอฟ ดี เอ ประเทศเกาหลี และ เอฟ ดี เอ ประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้จดสิทธิบัตรไว้แล้วทั่วโลก ซึ่งสารสกัดธรรมชาติจากสมุนไพรต่างชนิด ที่อยู่ใน Hemohim สามารถช่วยต้านการทำงานของเชื้อมะเร็ง ช่วยปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย และการสร้างเม็ดเลือด ช่วยปกป้องร่างกายจากความเสียหายจากการเกิดออกซิเดชัน Hemohim ย่อมาจากคำว่า hemo และคำว่า H I M him hemo เป็นตัวย่อของคำว่าเฮโมโกลบิน หรือเม็ดเลือดแดง ส่วน H ตัวใหญ่ย่อมาจาก hematopoiesis ซึ่งก็คือการสร้างโลหิตนั่นเอง ส่วน I ตัวใหญ่ย่อมาจาก immune หรือภูมิคุ้มกัน ส่วน M ตัวใหญ่ย่อมาจาก modulation แปลว่าการปรับ และ H I M him ในภาษาเกาหลี แปลว่า เข้มแข็ง แข็งแรง Hemohim ถูกสกัดจากสมุนไพรสด เช่น ตังกุย ด้วยกรรมวิธีไบโอเทคโนโลยี เป็นการสกัดเย็น จากสมุนไพรสดๆ ซึ่งทำให้สรรพคุณที่อยู่ในสมุนไพรเหล่านั้นยังคงประสิทธิภาพอยู่ ประสิทธิภาพนี้สูงกว่าสมุนไพรที่เรานำไปตากแห้งแล้วนำมาต้ม ที่ผ่านขั้นตอนและกระบวนการต่างๆ กว่าจะมาเป็นสมุนไพรแห้งให้เรารับประทาน แต่ Hemohim เป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วยสมุนไพรสด ด้วยไบโอเทคโนโลยีสกัดเย็น จึงทำให้มีประสิทธิภาพมากกว่า อาหารเสริมยี่ห้ออื่น และมากกว่าการที่เรานำสมุนไพรจีนหรือสมุนไพรเกาหลีมาต้มรับประทาน สี่เท่า และประโยชน์จากการรับประทาน Hemohim พบว่าสามารถเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกาย และโรคเรื้อรังหลายชนิด และทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น และทำให้ เอ็น เค Cell มีการใช้งาน เอ็น เค Cell คืออะไร เอ็น เค Cell คือ Natural Killer หรือเพชฌฆาตธรรมชาติ ซึ่งไม่เป็นพิษต่อร่างกายของผู้ป่วย เป็นเซลล์ต้นกำเนิดจากผู้ป่วยเอง ไม่ใช่สารเคมี จึงแตกต่างจากการใช้ยาเคมีบำบัด ซึ่งมีภาวะแทรกซ้อนค่อนข้างมากจากการทำลายเซลล์ปกติด้วย โดยปกติแล้วเซลล์นี้เป็นเซลล์ที่ถูกสร้างและกระตุ้นจากภายในร่างกายของเราเอง แต่ปัญหาที่สำคัญอยู่ที่มีปริมาณเพียงพอหรือไม่ ซึ่ง เอ็น เค หรือ Natural Killer Cell นี้เรามักจะรู้จักกันดีว่าก็คือเม็ดเลือดขาว คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย เม็ดเลือดขาวจะเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้กับการติดเชื้อนั้นๆ เอ็น เค Cell จึงเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกัน มีบทบาทในการปกป้องเซลล์ปกติจากทั้งเซลล์มะเร็งและการติดเชื้อไวรัส เซลล์ เอ็น เค เป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นในไขกระดูกของมนุษย์ เพื่อทำลายสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมนุษย์ ซึ่งเซลล์ เอ็น เค นี้สามารถกินเซลล์มะเร็งได้ Hemohim จึงเป็นทางเลือกหนึ่งที่ช่วยผลิตเม็ดเลือดขาวและเม็ดเลือดแดงให้กับร่างกายของเรา ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ทำให้มีสุขภาพที่ดี ซึ่งสมุนไพรสดที่อยู่ใน Hemohim ประกอบด้วย Angelica Radix Chuanxiong Rhizoma Paeoniae Alba